หลังโอเคอีกอันนึงอยู่ไหนฮะ ไปไหน
เปิดไฟหน้าด้วยลูก
มาเดี๋ยวเดี๋ยว
เจมเปิดไฟหน้าเลยอ่า
อ่ะ อีกอันนึงนะครับมันจะมีหมายเลขข้างล่างตรงนี้ เดี๋ยวใครมีตรงกันอีกรอบหนึ่งหมายเลขศูนย์สี่หนึ่งข้างล่างคือสามสี่
ข้างล่างนะครับผมเลขข้างล่าง
มันจะมีสองอันอยู่ข้างล่างนะครับพี่น้อง
สังเกตดีๆ สังเกตดีๆนะครับผมอยู่ข้างล่างนะครับผม
ศูนย์สี่หนึ่งข้างล่างสามสี่
ยกมือเลยครับผม
เอาแต่ว่าพอเท่ากันตัวกันเจ้าเดียมาให้กระชากระชากที่เป็นของ
นี่นี่มันจะมีข้างล่างตรงกันนะครับ
ไม่นี่ก็ได้ เดียว่าไปว่ามันถือยาก
ศูนย์ศูนย์แปดสามสี่
ศูนย์สี่หนึ่งครับศูนย์สี่หนึ่งข้างล่างสามสี่ ศูนย์ข้างล่าง เออศูนย์สี่หนึ่งข้างล่างสามสี่อันต่อไป
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รับเดี๋ยวผมจะแจ้งกติกาเลยนะครับผมตอนนี้พี่น้องคงอยู่เลข
ว่า
number ข้างบนที่ประกาศแล้วก็เลข number ข้างล่างนะครับผม
ยากแต่เพราะว่าตั้งเวทีอีกเวทีหนึ่งซะจับไม่ได้
ด้านบนด้านบนจะเป็นสามตัวด้านล่างจะเป็นสองตัวถ้าตรงกันทั้งสองรับไปเลยครับ
อ่า โอเค
อ่าของคุณพ่อยังไม่ใช่ครับผม
อ่ะ อีกรอบหนึ่งครับวันนี้เด้อ หมายเลขศูนย์สี่หนึ่งข้างล่างสามสี่ อันที่สองศูนย์สี่สองข้างล่างสามสี่ อันที่สาม ศูนย์เจ็ดสองข้างล่างสามห้า
เออ
อ่ะนี่นี่อันนั้นถูกอันไหนถูกไปขอดู
เพื่อนคนถือเพื่อนก็มีเงากับมีเลย
ศูนย์เจ็ดสองสามห้า
อ่าศูนย์เจ็ดสองสามห้าตรงกันครับอ่าพัดลมเครื่องที่หนึ่ง
อ่าตรงกันนะครับผม ได้พัดลมแล้วนะครับหนึ่งเครื่อง
อันต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่ไปรับกันจากข้างล่างนะครับผม
ถูกแล้วอันนี้ ศูนย์เจ็ดศูนย์ข้างล่างสามห้า ศูนย์เจ็ดศูนย์ข้างล่างสามห้าและอันสุดท้ายศูนย์สามหกข้างล่างหมายเลขสี่ ศูนย์สามหกข้างล่างหมายเลขสี่
มีไหมครับผม
มีบ้างครับ
เลข number ด้านบนแล้วก็ number ด้านล่างนะครับผม และใบหนึ่งก็จะมีนำ number ที่สอง สองบรรทัดนะครับผมอ่า
แม่ สวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตประกาศใหม่นะครับผม ศูนย์สามหกด้านบนด้านล่างสี่ มีไหมครับผม ศูนย์สามหกด้านล่างสี่
แล้วก็ศูนย์สี่สองข้างล่างสามสี่ ศูนย์สี่หนึ่งข้างล่างสามสี่และศูนย์เจ็ดศูนย์ข้างล่างสามห้า มีบ่ครับ
เดี๋ยวไปรับเอากับเจ้าภาพเลยนะครับผม
มา อ่ะโอเคต่อไปรางวัล คือผมมีเฮ้ยอีกสามสี่อันเลย
อีกสามสี่อันนี้บอ
ลอง ลองจับใบไหม
อ่ะไม่มีจับใหม่
อาจจะไปอีกสี่อันถ้าไม่มีเดี๋ยวสี่คน ข้างหลังค่อยไปรับใหม่นะครับไม่มีเลยครับอันนี้อันนี้ไม่มีเลยอาจจะไปอีกสี่ใบครับ
อีกสี่ใบนะครับผม
ลองเบิ่งไป
number ด้านบนและ number ข้างล่างนะครับ เราได้ผู้โชคดีไปแล้วหนึ่งท่าน
สี่อันเลยครับโอเค ต่อไปบัตรสีฟ้า คนไหนมีบัตรสีฟ้าบ้างครับวันนี้
บัตรสีฟ้านะครับบัตรสีฟ้า
บัตรสีฟ้าหมายเลขหนึ่งหกหนึ่งแปด
ใบสีฟ้าครับผม
หนึ่งหกหนึ่งแปดครับแล้วก็ใบสีฟ้าหมายเลข หนึ่งเจ็ดสองสาม หนึ่งเจ็ดสองสาม
มาเลยครับมาเลยถ้าใช่เดินมาเลยครับถ้าใช่เดินมาเลย มา
แล้วก็บัตรสีฟ้าหมายเลขหนึ่งเจ็ดสองสอง โอเคหนึ่งเจ็ดสองสามถูกต้อง
อ่าเดี๋ยวไปรับนะครับผมพัดลมกับเจ้าภาพอยู่ด้านหน้านะครับเอาเอาไปขึ้นไปอีละเออ
แล้วรางวัลสุดท้ายหมายเลขศูนย์เก้าหกข้างล่างหนึ่งสี่ ศูนย์เก้าหกข้างล่างหนึ่งสี่ครับบัตรสีแดง มีบอมีบอ อ่าวิ่งมาแล้วคนสวย ยีหลาไม่เลขได้ลูก หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งแปดโอเคถูกต้องครับ หนึ่งเจ็ดยังก่อนยี่หลานนั้นหนึ่งเจ็ดยังก่อนเหรอหนึ่งเจ็ดสองสาม
หนึ่งเจ็ดสองสามโอเค
อ่าอันนี้ สองอันนี้สารสิทธิ์ไหมครับ
สาสิครับจับไปเลย
อ่าอีกสองบัตรอีกอีกรอบครับอีกสองใบ แมนครับ อันนี้สารสิทธิ์ แป๊บหนึ่งได้พี่น้องเด้อ อ่าบัตรสีแดงนี่เราสิมีปัญหานี่
เออ
หมายเลข ศูนย์สี่หนึ่งข้างล่างสามเจ็ด ศูนย์สี่หนึ่งข้างล่างสามเจ็ด นี่ป่ะครับ
มีไหมครับผม
แล้วก็ศูนย์สี่สี่ข้างล่างสองสาม เออคือห้องแห้งเนี่ยศูนย์สี่สี่ข้างล่างสองสามอ้าวเริ่มได้แล้วครับเริ่มได้ กับศูนย์สี่หนึ่งข้างล่างสามเจ็ด ศูนย์สี่หนึ่งข้างล่างสามเจ็ดแล้วก็ศูนย์สี่สี่ข้างล่างสองสาม ถูกต้องครับศูนย์สี่สี่ข้างล่างสองสาม ไปรับอยู่ไหนครับ รับรับให้ไปรับอยู่ใส่ขับพัดลม มองขายตั๋วเลยครับ แมนครับผม
จกไปคุ้ยเลยไปคุ้ย
อันนี้ถูก
หอดไป ไปรุ่นคุ้ยเลย
อ้าวศูนย์สี่หนึ่งข้างล่างสามเจ็ดมีไหมครับ ศูนย์สี่หนึ่งข้างล่างสามเจ็ด
เย้พี่ดูคุ้ยหน่อยหรือคุ้ยไงครับ
เออ คือขาดใจกัน
คุ้ยหน่อย
ผมจะมี number นะครับผมไปรับเอาอยู่หน้าตู้เลยนะครับผมไปรับเอาอยู่หน้าตู้เลยเด้อ
โอเคอ่ะ อ่ะต่อไปรางวัลที่ โทรศัพท์ครับ โทรศัพท์สองเครื่องแม่นครับ
ว้าว
อ้าวโอ้เครื่องเดียวเครื่องเดียวโทรศัพท์เครื่องเดียวครับหมายเลขไหนเนาะบัตรสีไหนเนาะ
เอาละรอลุ้นครับ
ดึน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  บัตรสีฟ้า โทรศัพท์
หมายเลข หนึ่งหกศูนย์เจ็ดครับ
หนึ่งหกศูนย์เจ็ด บัตรสีฟ้าครับพี่บัตรครับ
ใช่ครับ
หนึ่งหกศูนย์เจ็ด
ถ้าได้มาเลยครับ
มีบอนอนับหนึ่งหกห้า
ถ้าได้มาแล้วไปเอาอยู่ที่โรงจำนำหนึ่งหมื่นบาทว่าเก๋เอาไปจับไว้หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
นับหนึ่งถึงห้านะครับหมายเลขหนึ่งหกศูนย์เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าสลัดสิบอ่าคนต่อไป
กล้ามาเอาเลยว่ะ อยากเสียเงินหมื่นไง
จับไปเลยครับ
โอ้ต้นสามไม้นะเก๋เนาะ
โทรศัพท์ใหม่โทรศัพท์ใหม่
ของไม่อยู่ เอาเอาใหม่ครับ
ลุ้นใหม่ครับลุ้นใหม่ เอาสีอะไรพี่น้องเอาสีแดงหรือสีฟ้า ฮะ
เว้ยกรรมการรับเอียงผมเว้ยจะไปถามเพิ่นไปเออ
สีแดงครับ
หมายเลขข้างบนศูนย์เจ็ดเจ็ด ลุ้นลุ้นครับ
ลุ้นข้างล่างลุ้นข้างล่างเดี๋ยว
แล้วติดกันข้างล่างเป็นหมายเลข สอง
สาม เออก็มีแท้
สิบ เก้า
แปด เจ็ด
หก ห้า
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนสายแลนแลนแลน
มามาครับผม
ศูนย์เจ็ดเจ็ดข้างล่างสองสามครับ เอา ใส่หลังใส่หลังแมนบ่แมนหรือบ่แมนแมนหรือบ่แมน
มามาครับ
มาดูก่อนครับเร็วเร็ว
วิ่งมาเลยครับวิ่งมาเลย
ศูนย์เจ็ดเจ็ด
มาเป็นลูกตรงเฮี้ยนมา
ข้างล่างสองสาม ศูนย์เจ็ดเจ็ดข้างบนข้างล่างสองสามครับ
จะมาหาตู้แล้วมันเอาไม่ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วผู้โชคดีของเรา
เขาเอาไปแล้วโทรศัพท์นั่นน่ะ
พี่นี่โทรศัพท์
เด็กของแกครับเออทางผู้สาวคืออยู่
ศูนย์เจ็ดเจ็ดไหมบอส
โอ้ใช่แล้วครับคนสวยครับ
เออ
ใช่ครับ ได้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวมีต่อหลัง
เรามาใหญ่คือไปเด้อเดี๋ยว
เดี๋ยวมีต่อหลังพีพี่เลยนะ ได้เลยโอเค โอเคครับของจริงครับศูนย์เจ็ดสองสาม
ได้เลยครับศูนย์เจ็ดเจ็ด
อ้าว
สองสาม
คุยมาวันนี้คุยมา
ครับ นี่นี่โอเคมี number ครับเดี๋ยวไปรับ แล้วก็รางวัลใหญ่ของเราจะเป็นควายเผือกหนึ่งตัว ขอเชิญมิสเตอร์ ลอน มิสเตอร์ลอน
มิสเตอร์แล้วครับ
yeah on the way
Okay, it is award, special award tonight. Okay, they speak up. You can say that for.
Number
Zero eight one.
ข้างบนหกโอ้ยศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งข้างล่าง
Yeah. Number three. Three.
Double three, double three. Okay.
ข้างล่างสามสาม
Do you know? Do you know? Do you know number three?
ข้างบนศูนย์แปดหนึ่งข้างล่างสามสาม
สามสาม
ควายดอน
กล้วยดอนกล้วยดอนแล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 น
มาเลยนะครับผมป้า
แลนบอสใส่ มาเบิ้งแน่
Come here, come here, please. Okay.
โอเค
You ได้ควายดอนแล้วนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
You เอาควายดอนไปเลี้ยงนะ You lady, okay.
พะเจ้าควายดอนนี่กินหญ้าคือบ้านเฮาบ่
You บอกควายดอนสิกินอ่าอีหยังกันล่ะ
พิซซ่า
กินพิซซ่า You okay you ควายดอนไปรับที่ไหนดีนะ
รับที่ฟาร์มเลยว่าสั่น
หน้าประตูนะครับ ทีนี้ไม่มีควายดอนสักตัวหนึ่ง
ใครได้ควายดอนไปรับที่ไหนนะครับควายดอนรับที่ไหนนะ
You okay? You okay นะ
อ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาไปเอาที่ฟาร์มนะครับสำหรับควายดอนเด้อ
You ไป
ครับอ่ะขอบคุณมากแล้วก็ข่าวดีนะ
โอเค
มาดามอูจ้างรถแห่สาวน้อยไม่ได้ไปฉลองขึ้นบ้านใหม่วันที่ เก้า มกราคมนี้นะครับ
โอ้
โอเค
ขอบคุณครับมาดามครับคุณอยากฟังรถแห่สาวน้อยแม่วันที่เก้า
เฮงเฮงปังปัง
นะไปแล้วก็เดี๋ยวจะให้รอนพูดกับประชาชนหน่อย
นะครับ
ครับ
โจรอน please you say that for audience this district, okay? And it great, okay.
Say something, darling.
Hello, everybody. Everybody okay? And a happy new year to everyone.
Happy New Year Mister Lord.
ต้องไป